การแนะนำรายละเอียดในวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึง การรับสมัครนักเรียนนะครับก็คงจะต้อง พูดถึงในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนลูกเพราะช่วงนี้อย่างที่เราทราบนะครับโรงเรียน ยัง จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์อยู่ในสัปดาห์นี้ แล้วก็มีแผนที่จะ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไซต์นะครับในสัปดาห์หน้า นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนักเรียนรอดูประกาศ ที่เป็น รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เองท่านผู้อำนวยการก็ รวมทั้งฝ่ายบริหารก็กำลังดูรายละเอียดประเมินสถานการณ์ แต่แน่นอนบางรายละเอียดบางอย่างได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับคุณครูที่ปรึกษา ไปเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับ ถ้าหากมีความชัดเจนอะไรก็จะให้รบกวนคุณครูที่ปรึกษาได้ส่งให้กับลูกๆนักเรียน นะครับแต่แผนก็คือ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ ในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไซต์สลับกลุ่มมาเรียนเหมือนกับที่เราเคยปฏิบัตินะครับ เนื่องจากว่าระยะเวลาจะเหลือ ระยะเวลาในการเรียนในภาคเรียนเนี้ย พูดถึงจริงๆแล้วก็จะเหลือเพียงแค่สามสัปดาห์นะครับเราจะสิ้นสุดการเรียนการสอนในวันที่ สี่มีนาคม หลังจากนั้นก็จะเป็นสัปดาห์ในการวัดและประเมินผลนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้แล้ว ก็เป็นเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงถัดมาที่ ต้องบอกกับนักเรียนโดยเฉพาะม สามนะครับ ว่าเหลือเวลาน้อยแล้วสำหรับลูกๆนักเรียนที่ ยังอาจจะมี ภาระผลการเรียนที่ไม่พึงประสงค์เช่นติดศูนย์รอมสมผอยู่นะครับเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับในการติดตามแก้ไขผลการเรียน มิฉะนั้นหนึ่งคือ เราจะเสียโอกาสในเรื่องของ การเข้ารับการศึกษาต่อ สองก็คือการจบการศึกษาที่อาจจะไม่พร้อมเพื่อนนะครับ ก็ฝากให้พวกเราได้รีบกำกับได้รีบติดตามในการแก้ไขผลการเรียน นะครับเพราะว่าในห่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเรียนออนไลน์หรือ จะเรียนออนไซต์ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเรายังมีช่วงเวลาในการติดตามแก้ไขผลการเรียนอยู่นะครับขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ของ พวกเราที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับก็ฝากพวกเราได้รีบดำเนินการแล้วก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันก็คือเรื่องของการ รับสมัครนักเรียนในระดับชั้นม สี่ นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับแชร์หน้าจอ เห็นอยู่นะครับอ่าลูกสามทับหนึ่งสามทับหนึ่งขอตัวแทนสักคนหนึ่งเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นนะ สามทับสอง มีตัวแทนมีหัวหน้าห้องมาไหม มีตัวแทนอยู่ไหม
เห็นค่ะ
สามทับสามครับ
เห็นค่ะ
สามทับสี่ครับ
เห็นค่ะ
สามทับห้าสามทับห้าครับครูหรือนักเรียนเมื่อกี้เอาสามทับห้าครับนักเรียนเนาะรับพีพอ
เห็นค่ะ
สามทับหกครับ
เห็นครับ
สามทับเจ็ดครับ
เห็นค่ะ
โอเคสามทับแปดลูก สามทับแปด ความหวังของหมู่บ้าน
เห็นค่ะ
โอเค แต่ว่ามีตัวแทนอยู่อย่างน้อยก็ทุกห้องเนาะโอเคครับ ก็จะเริ่มเลยนะครับในเรื่องของ การรับสมัคร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ ปีการศึกษาเนี่ยที่กำลังจะรับสมัครเนี่ยจะมีความพิเศษที่แตกต่างจากปีการศึกษาที่ผ่านมา เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราจะรับสมัครแค่ สองประเภทนะครับ คือมสามเดิม และโรงเรียนอื่นและใช้วิธีการสอบคัดเลือกทั้งหมด นะครับแล้วก็กลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านฟุตบอลดนตรีนาฏศิลป์นะครับแต่ปีการศึกษานี้เห็นไหมครับเราเพิ่มในเรื่องของโควต้านักเรียนเดิมที่มีศักยภาพ นะครับ โดยที่ เราโรงเรียนรับสมัคร จำนวนเนี่ยหกห้องเรียนนะครับรวมทั้งหมดรับสองร้อยห้าสิบสองคน นะครับในแต่ละประเภทจะมีตาราง รายละเอียดการรับสมัครที่ปรากฏอยู่ในจอ นะครับ รายละเอียดของจำนวนนักเรียนเหมือนเดิมครับในระดับชั้นม.ปลายเนี่ยนักเรียนจำเป็นที่จะต้อง รู้จักตัวตัวเองแล้วว่า เรามีความถนัด สนใจทางด้านใด และ เราจะเลือกเรียนแผนการเรียนอะไรถึงจะเหมาะสม กับตัวเองเหมาะสมกับศักยภาพของตัวเองและเหมาะสมกับ ความฝันในอนาคตอาชีพที่เราอยากจะเป็นนะครับ ดังนั้นในมสามเนี่ยในระดับมต้นเราค้นหาตัวเองและมสี่จำเป็นที่เราจะต้องเลือก นะครับว่าเรา ชื่นชอบไปในทางไหนนะครับดังนั้นโรงเรียนจึงกำหนดเป็นแผนการเรียนให้ หนึ่งแผนวิทย์คณิตนะครับรับแปดสิบสี่คน สองก็คือแผนภาษา รับหนึ่งร้อยสิบคนโดยแผนภาษาเนี่ยจำแนกเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีนสามสิบคนภาษาอังกฤษแปดสิบคน แล้วก็กลุ่มนักเรียนที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือความสามารถทางด้านฟุตบอลดนตรีนาฏศิลป์ ปีนี้รับจำกัดนะครับรับแค่สิบหกคน แล้วก็กลุ่มอีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่ม อาชีพนะครับ กลุ่มอาชีพอีกหนึ่งห้องเรียน สี่สิบสอง คน นะครับ นักเรียนสามารถเลือกได้ตาม ความถนัดความสนใจของตัวเองนะครับ ครูเคยพูดกับพวกเราอยู่หลายๆครั้งว่าความเก่งของเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ว่าเราถนัดคนเราเก่งไม่เหมือนกันเก่ง ในสิ่งที่เราถนัดนะครับ อย่างเช่นไม่ได้หมายความว่าเด็กห้องวิทย์คณิตเก่งกว่าห้องอาชีพนะครับ ห้องภาษาจะเก่งกว่าห้องอาชีพนะครับ เรามีความเก่งของตัวเอง ฉะนั้นวิธีการเลือกนักเรียนควรจะเลือกตามความถนัดและความสนใจ นะครับ ในแต่ละประเภทก็จะมี เหมือนที่ครูบอกนะครับ มีอยู่สามประเภท ในแต่ละประเภทก็จะมีกรอบเวลาในการรับสมัครที่แตกต่างกัน ทีนี้อธิบายนิดนึง กลุ่มแรกที่เราจะรับสมัครก่อนเลย ก็คือกลุ่มเราเรียกว่าโควต้านักเรียนเดิมที่มีศักยภาพ คำว่านักเรียนที่มีศักยภาพก็คือมีผลการเรียนดี โดยที่มี จี พี เอ ผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ยกเว้นแผนการเรียนอาชีพไม่กำหนดผลการเรียน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่ติดศูนย์รมสมผ นักเรียนถึงจะมีคุณสมบัติในการสมัครในรอบแรกนี้ นะครับ แล้วก็นักเรียนจะสมัคร แผนการเรียนอะไรก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะอีก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นอกจากนั้นในรอบอื่นสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถฟุตบอลดนตรีนาฏศิลป์ ก็จะมีการคัดเลือกอีกรูปแบบหนึ่งไม่มีการสอบ แต่มีการ คัดเลือกตามศักยภาพนะครับ มีการประเมินความสามารถนะครับ เช่นฟุตบอลก็อาจจะมีการประเมินทักษะทางด้านฟุตบอลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้จะรับสมัครในช่วงเดือนมีนาคม นะครับ รับสมัครในช่วงเดือนมีนาคมก็คือวันที่ เก้า มีนาคมถึง สิบ มีนาคมนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วที่เรารับสมัครทุกปีคือกลุ่มนักเรียนครูเรียกง่ายๆก็คือเป็นรอบทั่วไปนักเรียนทั้งโรงเรียนเดิมเราแล้วก็โรงเรียนอื่นๆที่สนใจจะมาเป็นนักเรียนโรงเรียนเชียงคานก็มาสมัครในรอบนี้ก็คือวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม นะครับ ใช้วิธีการสอบคัดเลือกนะครับ ใช้วิธีการสอบคัดเลือก อ่าอันนี้ก็จะเป็นสามรูปแบบสามประเภทนะครับ ทีนี้วันนี้จะมาทำความเข้าใจกับกลุ่มแรก นะครับ กลุ่มแรกก็คือจะรับสมัครก่อนเลย ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ นะครับ มีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ คือสัปดาห์หน้าในการเตรียมตัวอีกหนึ่งสัปดาห์ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ นักเรียนกลุ่มนี้ไม่มีการสอบคัดเลือก แต่จะพิจารณาจากผลการเรียนเฉลี่ยสะสม นะครับ แล้วก็จะประกาศผลเลยครับว่านักเรียนเดิมของเราเนี่ยที่มีศักยภาพเนี่ยใครที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าเรียนศึกษาต่อในระดับชั้นม สี่ นะครับ ในแผนการเรียนอะไรซึ่งนักเรียนต้องเลือกด้วยตนเอง คุณสมบัติจะแบ่งออกเป็นสองประเภทสำหรับเอาครูพูดเฉพาะ กลุ่มแรกนี้ก่อนนะครับ รอบแรกที่เรากำลังจะรับสมัครในรอบโควต้านักเรียนเดิมที่มีศักยภาพ คุณสมบัติทั่วไป อันนี้นักเรียนทุกคนจะต้องมีคุณสมบัตินี้ก่อนถึงจะสมัครได้ นะครับ ก็คือมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมห้าภาคเรียน แค่ห้าภาคเรียนนี้นะครับ เฉลี่ยสะสมต้องไม่น้อยกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ยกเว้นแผนการเรียนอาชีพ ขอแค่ไม่ต้องไม่ติดศูนย์รมสมผทุกแผนแหละครับ ต้องไม่ติดศูนย์รมสมผนะครับ แต่ถ้าแผนวิทย์คณิต แผนภาษาต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมห้าภาคเรียน สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป แต่แผนการเรียนอาชีพขอให้ไม่ติดศูนย์รมสมผ นะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าคุณสมบัติทั่วไปผ่าน ต้องมาดูคุณสมบัติเฉพาะ ถ้านักเรียนเลือกแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยในรายวิชาพื้นฐาน เฉพาะวิชาพื้นฐานนะลูกไม่รวมวิชาเพิ่มเติม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ต้องไม่น้อยกว่า สองจุดห้า แผนภาษาจีน ในรอบนี้นะครับ เฉพาะในรอบโควต้านี้นะ รอบโควต้านักเรียนเดิมนะ จะรับสมัครเฉพาะห้องเรียนม สามทับสี่ ในประกาศจะใช้คำว่า นักเรียนที่เคยลงทะเบียนเรียนในรายวิชาภาษาจีน ความหมายก็คือรับเฉพาะห้องเรียนม สามทับสี่ และต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยในรายวิชาภาษาจีน อันนี้ครูลืมแก้ รายวิชาภาษาจีนไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แก้นิดนึงนะสาม ผลการเรียนเฉลี่ยในรายวิชาภาษาจีน ต้องไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ แผนภาษาอังกฤษ นะครับ คุณสมบัติเฉพาะก็คือนักเรียนต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยรายวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษต้องไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ แผนส่วนแผนการเรียนอาชีพไม่มีเงื่อนไขเฉพาะนะครับ ขอให้ไม่ติดศูนย์รมสมผในห้าภาคเรียน ที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือคุณสมบัติ ขั้นตอนนะครับ นักเรียนจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองจากประกาศ แล้วก็ต้องยื่นความประสงค์ ยื่นความจำนง เลือกแผนการเรียน จากนั้น โรงเรียนจะประกาศ รายชื่อ นะครั